สามท่านตีเกาะไปเรื่อยๆค่ะ มีเสียงจิ้งหรีดด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
มีจิ้งหรีดวิ่งอยู่ข้างบนด้วยนะครับ
ท่านตีไปเรื่อยๆนะคะ
จิ้งหรีดวิ่งอยู่ข้างบน
เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานแล้วค่ะ อ้าวการเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
ซึ่งในพื้นที่อำเภอน้ำพองมีแปลงใหญ่หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ซึ่งแปลงใหญ่ที่มีความโดดเด่นมากในพื้นที่ นั่นก็คือจิ้งหรีด เนื่องจากจิ้งหรีดเป็นแหล่งของโปรตีนที่มีราคาถูก เลี้ยงง่าย ได้ผลผลิตเร็ว และปัจจุบัน บ้านแสนตอ ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดว่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ และที่สำคัญ หมู่บ้านแสนตอ เป็นหมู่บ้านแรกของประเทศไทย ที่มีผู้เลี้ยงจิ้งหรีดที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี มากที่สุดถึง ยี่สิบเอ็ด ฟาร์ม จาก สามสิบ ฟาร์มทั้งประเทศ จังหวัดขอนแก่นจึงจัดงาน Field Day โดยเลือกจิ้งหรีดเป็นชนิดสินค้าที่จะนำองค์ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ในการจัด Field Day เราก็จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้พี่น้องเกษตรกรได้เรียนรู้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีด เทคโนโลยีตรงนี้คือการใช้ใบมันสำปะหลังมาเลี้ยงทดแทนอาหารสำเร็จรูปเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้เรียนรู้วิชาการจากหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาบูรณาการร่วมกัน ทั้งลดต้นทุนทั้งเพิ่มมูลค่านะครับ อันนี้คือในส่วนที่เราจัดงาน Field Day เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในปีนี้นะครับ
โดยการจัด Field Day ในครั้งนี้ได้นำเทคโนโลยีการลดต้นทุนการเลี้ยงจิ้งหรีดโดยใช้ใบมันสำปะหลังร่วมกับอาหารสำเร็จรูปพร้อมทั้งการเพิ่มมูลค่าของมูลจิ้งหรีดที่มีอยู่ในพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้จำนวนสามสถานีเรียนรู้คือสถานีที่หนึ่งเห็ดเอามั่นการปลูกมันสำปะหลังเพื่อเป็นอาหารจิ้งหรีดโดยเกษตรกรสมาชิกสพก.อำเภอน้ำพองเป็นวิทยากรบรรยายและมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นเป็นพี่เลี้ยงในการให้ข้อมูลวิชาการการปลูกมันสำปะหลังเพื่อเป็นอาหารจิ้งหรีด การป้องกันกำจัดศัตรูมันสำปะหลังและพืชอาหารทางเลือกอื่นของจิ้งหรีดด้วยชีววิธี สถานีที่สอง สดิ้งหาวต้องกินใบมัน การลดต้นทุนอาหารจิ้งหรีดด้วยการใช้ใบมันสำปะหลังร่วมกับอาหารสำเร็จรูปโดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่นหรือศูนย์พึ่งและมีนายเพชรวงธรรมประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอน้ำพองเป็นวิทยากรให้ความรู้การเลือกใบระยะที่เหมาะสมและการให้ใบมันสำปะหลังสำหรับเป็นอาหารจิ้งหรีดและการเปรียบเทียบต้นทุนอาหารจิ้งหรีดระหว่างการเลี้ยงแบบใช้อาหารสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวกับการเลี้ยงแบบใช้ใบมันสำปะหลังร่วม สถานีที่สาม สดิ้งทุกเม็ด การเพิ่มมูลค่ามูลจิ้งหรีดมีอย่าง Smart Farmer อำเภอน้ำพองเป็นวิทยากรโดยมีสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นให้ความรู้การทำและการใช้ปุ๋ยหมักมูลจิ้งหรีดในนาข้าว ทั้งนี้เกษตรกรสามารถนำข้อมูลที่ได้รับจากการถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริงในสถานีต่างๆ ไปพัฒนาปรับปรุงเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสินค้าของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามความต้องการของตลาดที่จะสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการให้บริการด้านการเกษตร การจัดนิทรรศการ ให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน กิจกรรมออกร้านจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer อย่าง Smart Farmer โดยมีเกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน